สวัสดีครับผมครูเอกนะครับ เป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ การเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ ส่วนทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นการคลิปเอาไลฟ์สดนี้ มาเผยแพร่ในอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ 6 นะครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ถ้าเป็นทางช่อง YouTube ก็จะเป็นเช้าวันที่ 7 นะครับผม มาลุยกันสำหรับเลขกลุ่มนี้ ขออภัยทางชั้นเรียนที่มาช้าประมาณ 10 นาทีนะครับ เพราะว่ามีเหตุจำเป็นนะครับ คือ ลูกบิดประตู ของห้องของคุณแม่นะครับ เสียนะครับ <laughs> ผมก็เลยไปเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเลยเสียเวลาไป ประมาณครึ่งชั่วโมง ว่าจะแต่งตัวก็ทำให้เสร็จก่อน เลยเวลานะครับ <laughs> ก็เลยมาช้านิดนึงนะครับสำหรับทางชั้นเรียนต้องกราบขออภัย วันนี้เป็นกลุ่มเลขที่ มีขอกันมาทางชั้นเรียนนั่นแหละ แล้วก็มีผู้สนใจนะครับ มีผู้สนใจอยู่หลายท่านเหมือนกัน ไม่รู้ว่าวันนี้เข้ามาชมกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน แต่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะเข้ามาไลฟ์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีท่านใดเข้ามา ไม่เป็นไรครับ ก็เพื่อจะไม่ให้ คลิปมัน โดนตัดไปนะครับแล้วว่ามันยาวเกินไปก็เดี๋ยวเรามา พูดถึงเลขกลุ่มนี้เลยนะกันนะครับ เป็นอีกกลุ่มและที่มี 69 ผมก็แปลกใจทำไมชอบ 69 กัน เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร จริงๆมันก็มีสำหรับผมนะผมชอบนะ ผมชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ ผมว่ารูปร่างของ 69 มันไปสอดคล้องกับ รูปของหยินหยางของคนจีนอ่ะ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบ อันนี้อยู่แล้วนะครับ ผมชอบสัญลักษณ์ของหยินหยางอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆ 69 มันก็บางครั้งอ่ะในบางตำรานะครับ ที่ผมไปศึกษามาก็พูดถึงว่าเป็นเชิงของความยืดหยุ่นการเคลื่อนไหว นะครับ ผมว่าผมก็ชอบนะ ส่วนตัวผมก็ชอบ แต่เอาจริงๆ พื้นฐานของเลขนี้จริงๆมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันนะครับ อ่ะโอเค นะครับ เลขกลุ่ม 59 เอ้ย 9596 ไม่ใช่59เลย9596 วันนี้นะครับ จริงๆมันมาจากกลุ่มเลข คู่เลข3คู่3คู่ก็จริง แต่ว่ามันมีเลขซ้ำก็คือมี 9559 แล้วก็ 96 นะครับ ก็ถือว่าเป็น เอาจริงๆแล้วเราสามารถกลับไปดูที่เลขกลุ่ม3ตัวที่เป็น9 596 ได้เลย นะครับจริงๆนะเลข3ตัวก็คือพูด ภาพรวมใครไปดูที่596ก็ได้นะครับแต่พอดีว่าถ้าพูดถึงในกลุ่ม4ตัวเนี่ยในชั้นเรียนผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูในตำแหน่งที่เราศึกษาเข้าไปแล้วก็ดูจากตำราไปด้วยนะครับประกอบไปด้วยจะได้เข้าใจว่าอ๋อตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันเชื่อมโยงมาเป็นแบบประมาณนี้มันอ่านประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค ถ้าเป็นทาง YouTube ก็ ดูที่คู่95กับ96ก็พอเพราะว่ามันเลขซ้ำนะครับถ้าเป็นเลขคู่ถ้าเป็นเลขเดียวก็ถ้าเป็นเลข3ตัวก็ดู956เอ้ยไม่ใช่965เอ้ย 596โอเค <laughs> แล้วผมงงเองนะครับอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับขอพูดด้านท้ายก่อนด้านหน้าค่อยว่ากันนะครับด้านท้ายนะครับวิธีการวิเคราะห์ของเลขกลุ่มนี้ตามตำแหน่งนะครับลงท้ายด้วยเลข6เลข6เป็นเลขที่ผมบอกไว้เลยว่าเวลาที่เรามองเลข6เนี่ยบางคนมอง2อย่าง มันมองได้ทั้ง2อย่างแต่มันมี2มุมนะ เลข6ในมุมหนึ่งเป็นคนที่ ค่อนข้างจะอ่อนไหว คำว่าอ่อนไหวในที่นี้บางคนบอกเป็นคนอ่อนไหวนู่นนี่นั่น แบบประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้ว6เนี่ยเขาเป็นคนอ่อนไหวกับตัวเอง สำหรับผมนะ6เป็นคนอ่อนไหวกับตัวเองทำไมถึงบอกอ่อนไหวตัวเองเพราะเขาเป็นคนที่ถ้าเขาอยากทำอะไร เขาอยากจะทำอะไรเขาจะไปเรื่อยเลยเพราะฉะนั้นอารมณ์ถ้ามันจะอ่อนไหวเนี่ยบางทีเขาไปตีกับเลขของไปตีกับเรื่องของ เราไปเจอคนนู้นคนนี้เราจะอ่อนไหวไหมคือเขาจะอ่อนกับคนที่เขาสนใจ เท่านั้น คนที่เขาให้ใจเท่านั้น เขาจะไม่อ่อนกับคนอื่น คนที่เขาไม่สนใจหรือเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรเขาจะไม่อ่อนเลย เขาจะเห็นแก่ตัวด้วยซ้ำ เนี่ยเลข6มันนี่เลขเดียวกันนะบางคนบอกว่าเลข6ท้ายมันเป็นธาตุน้ำมันมีความใจอ่อนไปอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากอย่าลืมว่าเลข6สำหรับผมน้ำสำหรับผมสำหรับเลข6คือแม่น้ำ น้ำในมหาสมุทรน้ำอ่ะที่มันมีจำนวนเยอะๆอ่ะ คือแน่นอนมันก็ยอมให้กับ บางอย่างแต่ถ้าเกิดว่าโกรธเกรี้ยวขึ้นมาหรือมีอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันก็หนักหน่วงเช่นเดียวกัน นึกออกใช่ไหม ลองคิดดูเลยน้ำที่มันไหลเชี่ยวกรากอะไรเงี้ยนึกออกไหม หรือน้ำในมหาสมุทรกว้างใหญ่โอ้ยมันก็ลอยของมันอย่างนั้นแต่เมื่อไหร่ที่เราหลงเข้าไปหรือเราอะไรเข้าไปเนี่ยแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะม้วยมรณะได้ความรู้สึกผมก็คือ ถ้ามันจะอ่อนคือเพราะมันจะยอมอ่อนกับสิ่งที่ การตีความของคือมันอ่อนกับสิ่งที่ยอม ถ้าหลงแล้วถ้าหลงหรือว่าสนใจในสิ่งไหนแล้วหรือกับใครถ้าเป็นคนกับบุคคลถ้าสนใจใครหรือแคร์ใคร แน่นอนเขาอ่อนกับคุณแน่นอนแต่ถ้าเขาไม่ได้สนใจหรือไม่ได้แคร์ใคร หรือแม้กระทั่งเขาจะถึงหนักเข้าถึงเป็นศัตรูเนี่ยคนที่มีเลข6ท้ายเนี่ย น่ากลัวนะสำหรับคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะหรือแทบไม่รู้จักกันเลย เขาจะไม่สนใจเลย สมมติคุณแข่งกับเขาเนี่ย คุณมีสิทธิ์แพ้ได้นะเพราะเขาไม่มีเยื่อใยเขาไม่ได้อ่อนแบบนั้น <laughs> นึกออกไหม สำหรับผมคือเลข6ท้ายคือการอ่อนกับตัวเองกับความรู้สึกตัวเอง ยกเว้นว่าถ้าอ่อนกับคนอื่นคือยกเว้นว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกจริงๆนะครับอันนี้คือมุมผมนะ นอกจากเรื่องของความใจอ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ เขาเป็นคนค่อนข้างจะ มีมุมมองที่เปิดกว้าง เลข6ถ้าเกิดในชั้นเรียนเราจะทราบดีว่าเลข6ท้ายเนี่ยมันเป็นเลขของลักษณะของการศึกษาด้วยอย่างหนึ่งผมเคยบอกไว้ในชั้นเรียนแล้วว่า4คืออะไร5คืออะไร6คืออะไร6สำหรับผมก็คือ คนที่มีวิชาความรู้แล้วชอบใช้ ชอบใช้สิ่งที่ตรงมีอ่ะ เป็นคนลงมือไม่พิจารณาคือเก่งอะไรใช้อันนั้นเก่งอะไรใช้อันนั้นถ้าเขามีความสามารถอย่างไรหรือเขามีจินตนาการอะไรเขาจะใช้สิ่งนั้นเขาจะชอบชื่นชอบสิ่งนั้นสิ่งที่เขาเป็นอยู่ นะเพราะฉะนั้นคนคนนี้มักจะชอบใช้สิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยอยู่เสมอๆจึงมีคำทำนายบางคำทำนายที่บอกว่าคนคนนี้มีโลกส่วนตัวสูง แน่นอนครับคนที่6ท้ายนะโลกส่วนตัวสูงมีความเป็นตัวเองสูง นะครับแล้วก็ถ้าไปในด้านไม่ดีเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่ามีความเห็นแก่ตัวสูง เป็นตัวเองมากอะไรก็ต้อง เข้าตัวเองก่อนนั่นดีที่สุดอะ สบายใจตัวเองอะ สะดวกแบบนี้ <laughs> เลข6จะเทียบกับผมก็ได้สะดวกแบบนี้ ชอบแบบนี้สบายแบบนี้ สะดวกแบบนี้ คนที่มี6ท้ายตัวตนของคนเลข6เลย ฉันสะดวกแบบนี้ นะครับถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันไม่สะดวก สำหรับฉันฉันก็ไม่สนไม่เอา นะครับนี่พื้นฐานของคนเลข6จะประมาณนี้ นะครับจะประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับพอขยับมาอีกนิดนึง เป็นเลข9เมื่อวานเราคุยไปแล้วว่า9ตำแหน่งนี้มันจะหมายถึงอะไร นะครับ9ตำแหน่งนี้ ก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราเรียก6เป็นก็คือเขามีความเป็นตัวเองสูงใช่ไหมและ9นี่คือความแปลกใหม่ความแตกต่างความ เขาเรียกว่าทางออกอะทางออกมากมาย คนที่มีแนวคิดแบบเนี้ยจึงกลายเป็น69เนี่ยจึงกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีจินตนาการที่มันล้ำลึกล้ำเหลือ เพราะฉะนั้นใครมีเลขท้ายนี้นะครับความคิดความอ่านไม่ได้ต่างจากพวกเลขความรู้อื่นๆเลยนะ ใช้จินตนาการในการจัดแต่งสิ่งต่างๆออกมาอย่างมากมายนะครับใช้5กับ6เนี่ยสำหรับผมในเรื่องของความรู้ ผมว่าใกล้เคียงกันนะ บางคนมองว่า6อาจจะแบบมีความสวยความงามเป็นการที่จะชอบแบบชอบอะไรที่จะแบบว่าคล้ายๆเลข8ไหม สำหรับผม คล้ายส่วนหนึ่ง แต่เขาไม่ทำสเปะสปะเขาจะไม่มีความต้องการเยอะแยะมากมายแต่เขาจะมีความต้องการเฉพาะสิ่งที่มันจะทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเขาเองเพราะนั้นจินตนาการที่เกิดขึ้นจึงเป็นจินตนาการของเขาที่มองแล้วว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ฉันชอบ เขาผลักดันตัวเองสิ่งที่เขาจะชอบสิ่งที่เขาจะจินตนาการอะไรต่างๆให้มันลงตัวกับตัวเองอ่ะเขาทำได้ดี นะครับเขาทำได้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำบอกได้เลยว่าคนที่ลงท้าย96ทำเขาทำเพื่อตัวเขาเองความสบายใจของเขาและทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คนอื่นแทบจะคาดเดา ได้ยากคาดเดาได้ยากแล้วกันแต่บอกว่าแทบคาดเดาไม่ได้นี่น่าจะเป็นเลข0มากกว่าแต่นี่คือเดาได้ว่าไอ้คนนี้มีความเป็นตัวเองสูงมีจินตนาการที่ทำอะไรเพื่อตัวเขาเองได้เก่ง ของเลขนี้นะ96ท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองใส่สมมุติเราอยากถามเรื่องอะไรเราก็ใส่ความรู้สึกแบบนี้ในเรื่องที่ถามอย่างเช่น96เนี่ยมันจะมีปัญหาใครใช้96 69ท้ายมันจะมีคำถามว่าเงินรั่วใช่ไหมถ้าพูดถึงเรื่องเงิน คุณลองคิดภาพนะถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะผมขอข้ามไปเรื่องนู้นก่อนก่อนจะมี95เลยนะครับ96เฉพาะคู่นี้ที่บอกว่า96มันจะเงินรั่วผมอธิบายในคลิปนี้นะครับเพราะมันเป็น96ท้ายจริงๆคือถ้าเป็นเรื่องเงินเขาจะตัดสินใจในเงินที่เขารู้สึกว่าเขาสะดวกแบบนี้ เขาจะไม่กดดันตัวเอง ถามว่าเขา6ท้ายเขาชอบเงินไหมชอบใช้ไหมแน่นอน เขาต้องเป็นคนชอบใช้แล้วถามว่าคนนี้เก็บเงินได้ไหม สำหรับผมนะ ไม่ได้เก็บเก่ง แต่ถ้าบอกว่าถ้าตั้งใจเก็บอะเก็บได้ไหมได้แต่ไม่เยอะเพราะเขาติดชอบใช้ แต่มองกลับกันนะแต่ ถ้าพูดถึงถ้าคนคนนี้ หาเงินเก่งไหม ถ้าพูดถึงเรื่องแค่หาเงินนะ มองเลยว่าถ้าเราเอาเขาว่าหาเงินไปใส่ในสิ่งที่เขาเป็นจินตนาการ การหาเงินต่างๆช่องทางมากมายหามาเพื่ออะไรหามาเพื่อตัวเขาเอง ได้ใช้ได้สอยได้โอ้โหเก่งครับเต็ม10ให้20อ่ะ <laughs> สำหรับคู่นี้นะ แล้วแถมลงท้ายนะ หาเก่งครับแต่อาจจะเก็บไม่เก่งเพราะอาจจะมี แบบเห็นอะไรก็จะใช้คือใช้ประทังตัวเองใช้ สะดวกตัวเองอ่ะเพื่อความสะดวกของตัวเองอ่ะเขาก็ใช้อะไรที่ทำให้เขาสบายเขาใช้หมดอ่ะ แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่เขาใช้ไปใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อตัวเขาเอง เขาได้นะไม่มีเขาไม่มีเสียผมบอกแล้วคนเลข6ท้ายไม่มีเสีย ไม่มีเสียให้คนอื่นถ้าสิ่งนั้นที่เขาตัดสินใจใช้ไปหรือว่า ทำอะไรลงไปเนี่ย มันไม่เป็นประโยชน์ต่อเขาเองเขาก็ไม่ทำไง คือ พอเราไปใส่คำว่าเก็บเงินไม่เก่งหรือว่าเงินรั่วเงินอะไรเงี้ยต้องไปถามเจ้าชะตาว่ารั่วเพราะอะไรได้ใช้ไหม ใช้ไปแล้วรู้สึกไม่ดีไหม ผมบอกเลยว่าถึงแม้มุมเนี้ยอาจจะบอกว่ามันจะแน่นอนอ่ะอาจคนจะไปตีความแบบกว้างๆว่า มันเงินรั่วมันอะไร เอาเป็นว่าสำหรับผมคือใช้เงิน แต่ว่าใช้เพื่อสิ่งที่เขาต้องการ แล้วไม่เคยเสียดายผมบอกเลยว่าคนที่มีเลข6ท้ายยังไงก็ไม่เสียดายสิ่งที่ จ่ายไป ชัวร์ป้าบนะครับ คือ ถ้าเราไปจี้ถามอ่ะแต่ถามว่าเอ้ยคนนี้เก็บเงินเก่งไหมอะไรเงี้ย ถ้าบอกว่าให้เก็บจากการมี96เนี่ย อาจจะเก็บได้แต่อาจจะคือถ้าตั้งใจนะผมว่าเก็บได้ แต่ก็จะมีใช้จ่ายบ้าง ใช้จ่ายบ้าง แต่มันอาจจะเยอะกว่ากลุ่มเลขที่มีการจัดการจริงอย่างเช่นพวก15 17อะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้จัดการเก่งๆเนี่ย ก็อันนั้นอาจจะอันนั้นก็คือมันก็จ๋าอยู่แล้วมันก็เทียบกับเลขนี้ไม่ได้เลขนี้แต่ไงมี6มี8มี2ไงก็มีต้องจ่ายบ้างอยู่แล้ว แต่ถามว่าสำหรับผมรั่วไหม ไม่สำหรับผมไม่นะเพราะว่าเขาจ่ายไปเพื่อตัวเขาเอง อันนี้พูดข้ามไปพูดถึงเรื่องเงินก่อนนะเอ้ยการเงิน ที่อยู่ในท้ายก่อนนี่คือแนวคิดประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นคนนี้ใช้จินตนาการในการ control ทุกอย่าง ความจินตนาการไม่พอแถมจินตนาการที่เกิดขึ้นทำเพื่อตอบโจทย์ตัวเขาเอง ได้เก่ง เก่งมาก แล้วคราวนี้ขยับมานะครับขยับมาเป็นเลข5การที่เขาอยากจะทำอะไรคนคนนี้นะ596เนี่ยพอมาตำไหน ที่เขาอยากทำอะไรเขาทำได้แล้วทำได้ดีทำได้อย่างมีรูปแบบมีขั้นมีตอน คิดแล้วลงมือทำ สร้าง ได้ดูเป็นมีหลักมีเกณฑ์ว่าอ๋อเนี่ยเขาสามารถใช้จินตนาการเขาทำให้มัน เกิดขึ้นได้จริงๆแล้วเกิดขึ้นอย่างที่เป็นด้าน9ข้างหน้าคือ9596อย่างที่คนอื่นคาดไม่ถึง ทำให้มันดูว้าวขึ้นมาทำให้มันดู แปลกแตกต่างไม่เหมือนใคร แต่เฮ้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันทำขึ้นจริงๆแล้วมีระบบมีรูปแบบที่ชัดเจน ดูดีไหมดูดีครับ สำหรับผมผมก็ชอบนะ9596เนี่ย ส่วนตัวผมก็ชอบถ้าไปแต่ว่าต้องกล่าวไว้ก่อนว่าต้องอยู่ในทางเส้นทางที่ดีนะ เพราะเมื่อกี้เราเห็นด้านด้อยไปแล้วว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากๆถ้าเป็นเส้นทางไม่ดีนะแน่นอนเขาเหมือนคนที่แบบคิดอะไรไม่สนใจคนอื่นจะทำแบบเนี้ย <laughs> จินตนาก็จะทำแบบเนี้ยใครจะทำไม <laughs> แล้วเขาอ่ะไม่ค่อยแลกกับใครด้วยนะคือถ้าเขาต้องไปปะทะใครถ้าคนอื่นแบบต้องมาแข่งต้องมาอะไรเงี้ย เขาก็หาทางเอาชนะได้แต่เขาจะไม่ปะทะแบบมีการทะเลาะอะไรไม่ทะเลาะแต่ถ้าจะต้องทะเลาะจริงผมว่าเขาก็รอดได้ เพราะเขาโคตรเก่ง <laughs> คิดอะไรสร้างสรรค์อะไรลงมือทำได้เป็นลำดับขั้นตอนและทำให้คนอื่น มีความรู้สึกว่าไอ้นี่มันเจ๋งว่ะ ไอ้นี่มันดู เหมือนมันวางแผนไว้อย่างดีเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้ว passion ทั้งหมดมันก็เกิดจากสิ่งตัวเขาเองว่าเขาอยากจะทำอะไรบ้าง คนที่มี6ท้ายส่วนใหญ่แล้วสบายใจในบั้นปลายเสมอเพราะ เริ่มต้นตัวตนของเขาคือไม่ว่าเขาจะนึกทำอะไรมันก็เพื่อตัวผลประโยชน์ของตัวเขาเองดูเห็นแก่ตัวนะแต่ปกติคนก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว <laughs> นึกออกใช่ไหมปกติคนต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เลข6สำหรับผมอ่ะเป็นเลขที่ ผมมองว่ามันเป็นเลขที่ น่า ไม่รู้ดิสบายอ่ะสบายตัว สบายตัวเองอ่ะ นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณทำอะไรแล้วคุณสบายใจแล้วคุณก็มี6ท้ายไม่เป็นไรแล้วอย่างไอ้เรื่องความใจอ่อนใจอะไรเนี่ยมันเกิดจากคุณอยากใจอ่อนกับสิ่งไหนแค่นั้นเองครับ ถ้าคุณใจอ่อนกับสิ่งไหนคือคุณก็อ่อนแน่ๆสมมุติว่าคุณชอบการสะสมโมเดลตุ๊กตาแบบของเล่นผู้ชายใช่ไหม เมียคุณก็ด่าสมมติคุณมีคนเป็นเลขเนี้ย96ท้ายเนี่ย เมียคุณก็ด่านู่นนี่นั่น แต่คุณชอบไง ถึงเมียจะด่าก็จะเก็บเอาเงินแอบไว้ <laughs> เมื่อก่อนซื้อทุกเดือน พอแต่งงานปุ๊บมีลูกก็นานๆซื้อทีแต่ซื้อนะ หาวิธีซื้อให้ได้อะเพราะทำเพื่อความสบายใจของตัวเอง คนเลข6เนี่ยนะครับ ที่จะมีหนักกว่านี้ก็อาจจะเลข8เลข8มันอยากซื้ออะไรก็ซื้อ แต่6เนี่ยก็คือทำเพื่อตัวเองแต่แน่นอนว่าเรื่องการเงิน เขาไม่ได้เด่นเรื่องของการเก็บหอมรอมริบอ่ะ ถ้าเขาจะเก็บเขาจะไปมองมุมอื่นคือสมมุติว่าเขาจะทำให้มันเกิดเป็นตัวชิ้นเงินในบั้นปลายแทนเช่น เขาอาจจะอยากชอบสะสมไอ้ตุ๊กตา hobby นี่ใช่ไหม สักวันนึงที่เขาอยากจะจ่ายเขาก็เอาไปขายเพราะมันก็มีคนชอบเหมือนกัน ก็เอาไปขายในกลุ่มในอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมมันก็เป็นตัวเงินได้ คือเขาเป็นแบบนั้นนะยังไงก็ขอให้ได้จับให้ได้สัมผัสสิ่งที่ฉันต้องการอะไรประมาณนี้ นะครับการตัดสินใจแบบนี้ถ้าเราชอบนะถ้าเราชอบ ก็ประมาณนี้ครับส่วนเรื่อง ต่อไปก็คืออยู่แถวด้านหน้า อันนี้บุคลิกดูดีเลย พื้นฐานเป็นคนชอบความสะอาด ชอบความสวยความหล่ออยู่แล้วแต่งตัวดีประทินผงประทินผิวเต็มที่ดูแลเต็มที่แล้วเวลาแสดงออกก็มักจะแสดงออกอย่าง เขาเรียกว่า ภูมิฐานน่าเชื่อถือ วางตัวดี วางตัว ได้เข้ากับสถานการณ์ได้เก่ง นะครับวางตัวดีน่าเชื่อถือเลยล่ะ เป็นแบบรูปแบบของครูบาอาจารย์ที่ยังมีความสดใสในตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับเหมือนกับเวลาเราไปเจอส่วนใหญ่แล้วผมเจอในครูภาษาต่างประเทศนะ ถ้าเป็นครูนะ จะมีความแบบ แฟชั่นหน่อยๆแต่ก็ยังมีความเป็นครูอยู่นึกออกไหมภาพกว้างๆก็คือยังแต่งตัวยังนั่นเดี๋ยวแต่ก็จะมีแบบแต่งหน้าแต่งตามีแฟชั่นนิดๆหน่อยๆตามตัวให้ดูดีให้ดูแบบ แตกต่างจากโห แตกต่างจากครู ภาควิชาอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาควิทยาศาสตร์ก็จะดูน่าเชื่อถือจ๋าไปเลย <laughs> นึกออกใช่ไหม แบกหนังสือ หรือไม่ก็ตำราแบกอุปกรณ์จะไปสอนนักเรียนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นครูภาษาอังกฤษอาจจะมีหนังสือสักเล่มหนึ่ง น่าใช้ทักษะการพูดก็วางตัวเหมือนครูบาอาจารย์แล้วก็แต่งตัวดู เหมือนอาจารย์ ผมชอบอาจารย์อดัม นึกออกไหมก็จะมีความสดใสคือมันเหมือนแบบ มีทั้งมีภูมิด้วยแล้วก็ดูมี การแต่งตัวที่น่าเชื่อถือแล้วก็ดูสวยดูหล่อด้วย ก็คือก็โอเคอ่ะ กลุ่มนี้ถ้าเป็นบุคลิกผมชอบแต่บางคนอาจจะไม่ชอบที่ว่าเอ๊ะมันยังดูมีมาดเป็นของความแบบ ความน่าเชื่อถืออยู่ความตึงๆอยู่ครับจาก95อะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนแต่งตัวถูกกาลเทศะมากบางทีมันก็อาจจะดูไม่ มันอาจจะไม่ดูดึงดูดก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าผมมองว่าก็แล้วแต่คนชอบไง สไตล์แบบนี้ผมก็ชอบนะ ผมชอบแบบเป็นทางการนิดๆนะครับมันดูแบบ รู้กาลเทศะดีอันนี้คือส่วนตัวผมชอบนะแต่ใครไม่ชอบก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ <laughs> นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ แล้วก็ เรื่องการเงินพูดไปแล้วนะครับ เรื่องการเงินเสริมนิดนึงพอมันเป็น9596ทั้งกลุ่ม มันช่วยให้วิธีการจัดการในการหาเงินของเขามีลำดับขั้นตอนมากขึ้น มันจะมีแนวทางแบบหาเก่งแล้วก็จะรู้ว่าจะต้องหายังไงจะต้องไปทำตรงไหนอะไรยังไงเพราะนั้นถ้าเรื่องการหาผมให้กลุ่มเนี่ย9596เนี่ยเต็ม10ผมให้20อ่ะ ให้เกิน100นะครับแต่ถ้าเรื่องการเก็บก็ เต็ม10ให้สัก6 ถึง 7แล้วกันเพราะยังไงเขาก็เป็นคนที่ชอบใช้อยู่แล้วมันมี6อยู่ในนั้น แต่จัดการได้ดีแล้วก็ ถ้าจะไม่ให้รู้สึกเสียดายก็คือเขาใช้ในสิ่งที่เขาอยากได้เท่านั้น ถ้ามองมุมเนี้ยทุกคนอาจจะแบบ อ่ะ เอาวะน่าจะเป็นฉันอะไรเงี้ย <laughs> ก็ลองดูครับก็ลองดูว่าชอบไหมสำหรับภาพรวมของเลขกลุ่มนี้สำหรับผมส่วนตัวผมชอบนะ แล้วผมบอกทุกคลิปว่าถ้าผมชอบเนี่ยไม่ใช่ว่ามันดีสำหรับทุกคนนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ชอบสไตล์แบบนี้ ผมแค่ชอบสไตล์แบบ ดูลงตัว ดูแบบมียืดหยุ่นบ้างแล้วก็มีหลักมีเกณฑ์บ้าง ประมาณนี้ส่วนตัวผมเป็นคนแบบนี้ผมจะไม่ค่อยตึงมากแล้วก็ไม่ค่อยแบบ ผ่อนคลายจนเกินไปผมไม่ชอบอะไรที่มันผ่อนคลายจนมากเกินไปไม่มันดูมันไม่มีหลักเท่าไหร่ อันนี้คือสไตล์ผมชอบแบบนี้แต่ถ้าถามว่า คนที่มีสไตล์ที่ยิ่งกว่านี้ชอบเลข8 8เยอะๆอะไรพวกเนี้ย8 8 8 8อันนั้นก็ดีมีการลุยมีการอะไรคือมันดีในแต่ละรูปแบบซึ่งแต่ละรูปแบบมันก็จะมีของมัน แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมเคยบอกเท่าที่คิดว่าถ้าใครบอกว่าดีไหมเนี่ยผมตอบไม่ได้ผมตอบได้แค่ว่าไอ้คำทำนายที่ให้ไปเนี่ยเวลาคนถามผมนะ คุณชอบไหม มันใช่คุณไหมถ้ามันใช่คุณคุณชอบนั่นก็จบ แต่ผมจะไม่บอกว่ามันดีไหมเพราะบางทีถ้าผมบอกว่ามันดีมันคือสไตล์ผมนะไม่ใช่สไตล์คุณ สไตล์คุณคือยังไงคุณต้องตอบตัวเองได้ว่าโอเคหาเงินเก่งหาเงินคล่องชอบพูดชอบคุยมีความร่าเริงไม่ตึงเกินไปไม่หนักเกินไป คือแน่นอนบางเลขมันจะไปทางจริงจังอย่างกลุ่มเนี้ยถามว่าจริงจังไหม ก็จริงจังจริงจังเกินประมาณ 70-80% แต่โชคดีมันมี96ก็คือมันจะมีบางช่วงที่ทำอะไรเพื่อตัวเอง แต่พอดีว่าไอ้96มันอยู่ท้าย ไอ้ความทำอะไรเพื่อตัวเองมันเป็นความยืดหยุ่นที่แบบไม่รู้อะไอ้ที่จริงๆจังๆตั้งใจต่างๆสร้างสรรค์มาต่างๆเนี่ย มันมาเกิดจากตัวฉันมันเป็นการเหมือนผ่อนให้ตัวเอง แต่วิธีการที่คนอื่นเห็นคือเนียบ ทำได้หลายอย่างก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแบบลำดับขั้นตอนในการทำงานดูเป๊ะๆแต่ทุกอย่างตัวเองเป็นคน control โดยที่ control ด้วยความพอใจตรงนี้ไม่ได้แบบเครียดอะไรมากมายไม่ต้องแบบตึงเป๊ะต้องตอบคำถามได้ทุกคนคือตอบเฉพาะตัวเองเนี่ยแหละว่าฉันชอบอันนี้ฉันอยากทำอันนี้ มันเป็นจินตนาการของฉันที่ฉันจะถ่ายทอดในสิ่งที่ฉันอยากจะทำลงไป นะครับอ่ะนี่คือเลขกลุ่มนี้นะครับ นี่คือเลขกลุ่มนี้ ก็ที่ขอกันมาก็น่าจะตอบโจทย์ทุกคนว่าเอ้ยมันออกสไตล์แบบไหนนะครับสไตล์แบบไหนอะไรยังไง เนาะ สังเกตดูว่าผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง กลุ่มเลขเนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับสติปัญญานะแต่ผมไม่ได้พูดถ้าเป็นตามตำแหน่งอ่ะ ผมไม่ได้มองเรื่องนั้นเป็นหลักไม่ได้เอามองคำทำนายผมมองตำแหน่งแล้วมาพ่วงต่อกันว่าไอเหตุผลแบบนี้ตำแหน่งนี้เลขตรงนี้อยู่ตรงนี้มันจะพูดถึงอะไร ก็ตามที่คุยไปในวันนี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทาง Channel YouTube ชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ทางเพจนะครับทางเพจกับ YouTube เนี่ยจะได้ชมในวันที่7ตอนเช้า 7 โมงเช้าแล้วผมก็จะอัพลงให้ นะครับส่วน Channel YouTube ก็ ไอ้ส่วนทั้งเรียนก็เจอกันทุกวันนะครับเลขของ ขอดูก่อนว่าเลขของเราเนี่ยมีขอกันมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็น่าจะไปอีก2อาทิตย์นะครับมีขอเพิ่มมานะครับแต่ผมก็ จะมีกลุ่มเลขที่ผมแทรกของคนที่เขาเคยขอมาใน YouTube ในเพจ ให้เข้าไปบ้างนะครับอาจ 4-5 วันอาจจะแทรกวันหนึ่ง 4-5 วันอาจจะแทรกมาหนึ่งเพราะว่าจะได้ดูแบบว่าโอเค ก็ YouTube ก็น่าจะได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ รอติดตามได้เลยผมทำทุกวันอยู่แล้วเพราะนั้นอะไรที่มัน ที่ใครท่านไหนรอไม่ไหวก็ไปดูเลข3ตัวหรือ2ตัวอย่างที่ผมอธิบายให้ทุกคลิปว่าเอ้ยมันไปดูตรงไหนได้สมมุติว่ากลุ่มของเลขวันนี้9596ก็ไปดูที่596ได้ มันมีความคล้ายกัน ก็ไปฟังดูตรงนั้นว่าไอ้คุยเคยพูดว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีความคล้ายกันถ้ารอไม่ไหวนะ แต่ถ้ารอไหวใครขอมาก็รอครับยังไงอ่ะ ผมจะพูดทุกวันผมว่าตอนนี้คิวมันยาวไปถึงกรกฎาแล้ว <laughs> น่าจะถึงกรกฎาแล้วโอ้ได้เจอกันทุกวันแน่นอนนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดดูให้ครูเอกด้วยนะครับถ้าไม่ดูก็ปิดเสียงก็ได้ครับเปิดทิ้งไว้ขอเปลืองไฟท่านนิดนึงเพราะ รายได้ของผมมาจาก ยอดวิว1แล้วก็ยอดการเข้าชมนะครับว่าจำนวนชั่วโมงมันก็จะมาเรื่อยๆผมจะได้ทุกประมาณที่25เดือนนี้รู้สึก ไม่รู้มาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ได้เช็คนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับตอนนี้ 3,500 ละ 3,500 Subscribe ละก็เดี๋ยว จะกลับไปสู่หมื่นซับเหมือนเดิมให้ได้นะครับท่านใดที่เคยกดมาแล้วนะครับฝากกดด้วยนะครับ อยากได้หมื่นนั้นกลับมา <laughs> นะครับยังไงฝากด้วยแล้วมาเจอกันทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วสำหรับ ท่านที่อยู่ทางเพจ Channel YouTube แล้วก็ ทางเพจแล้วก็ทาง Channel YouTube ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ ในทุกๆวันโชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ